สวัสดีค่ะ เช้าวันพฤหัสที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เวลา เจ็ดนาฬิกา
แปดพฤษภา
ขณะนี้กุ้งบุญรอดก็มาถึงแล้วนะคะ
ไปถอย
ร้อยเดี๋ยวครับร้อยมันน่าจะเกือบแสนห้ามั้ง
เหรออ๋อ
เดี๋ยว
พี่แกะเลย
อ่ะอ่ะ พี่เท่าไหร่คะ
น่าสิบแปดประมาณสิบเจ็ดสิบแปด
อ๋อเจ็ดสิบแปดวันอืมอืม
อ่า ตัวใหญ่นะ
อืม
อืม ลองคูณดูดิ
ใหญ่เดี๋ยวเขาจะกระจายแต่กระจายช้าหน่อย
อืม อ๋อนี่ไง
อืม หางแตกหมดแล้วมั้ย
ครับ
อืม
อืม
สักเดี๋ยวเขาก็จะแยกออก
เดี๋ยวปล่อยแล้วนะ
อ่ะฮะ ไม่ไม่เห็น
มันมองไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันก็
สิบห้า
ความเค็มปรับมา สิบห้า นะคะ ตัวนี้คือไข่แรกนะคะ ได้ทั้งหมด เก้าสิบห้า ถุงค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคูณก่อนคูณ
ถุงละ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อย
พันห้า
ตัวค่ะ
อันนี้พี่คิด
เจ็ดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ เราก็เริ่ม ปฏิบัติการ ปล่อยลูกกุ้ง
เดี๋ยวดูคืน
มีกระโดดด้วย เฮ้ย ลืมปรับ ลืมเช็คความเค็มเว้ย ทำไมกุ้งมันกระโดดวะ
อืม
เออ ปล่อยกุ้งถุงแรกกุ้งกระโดดนะคะ
ความเค็มข้างในสิบสามข้างนอกเขาบอกว่าเขาปรับสิบห้าแต่เรายังไม่ได้วัด
นี่คือกุ้งกระโดดนะคะ เมื่อปล่อยเสร็จ
ความเค็มสิบห้ากับสิบสามตายฮะ
แปดโมงสี่สิบนาทีนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ
ดูกันชัดๆนะคะ จุลินทรีย์น้ำแดงสองขวดนะคะ ลงในที่ชำกุ้งค่ะ นี่นะคะ น้ำแดงค่ะ โปรย แบบนี้ ปักนะคะ เป็นที่พำนักของกุ้งหน่อยค่ะ ปักจากค่ะ หักปลายจากลงนะคะ